ตอนเย็นคอยดูเลยออก ไฟดูสิว่าไฟอะ
ตายไปแล้วมั้งไปก่อนนะ
ตอนนี้ตายแล้ว กินอยู่แต่ก็กินแล้วก็ทำงานเหงื่อออก ฝันลูกค้ากินทุกวันเลยเย็น อยู่ที่ผมเนี่ยดี มาพอออกข่าวมันนี่
แล้วก็ทูบเก้าดอกมาไหม้ไปนอกจากนั้นไหม้เหลือดอก แล้วเมื่อเช้าจุดธูป เป็นเลขศูนย์วงกลมซะนะ แต่ว่าจะขอเขาอยู่ แต่จุด
น่ะซื้อไปเลย
นั้นน่ะ
ฮะ ไม่มีใครฝันอะไรดีๆเลยเหรอ
ไม่ได้ฝันเลยเลย
เอาไปสองห่อกินไม่หมด ไม่หมดที่ ใหญ่ไหม ใหญ่ถุงเล็กถุงแยกนะ
ใส่ชามก่อนได้ไหม
เอา ก่อน ผมเอาใส่ถุง
นะมาแล้วนะ
สามถุง
เอาเลยเอาเลย
เอาเส้น700อ่ะ
เราเห็นเมื่อวานเนี้ยเหมือนคนโบกมือให้อ่ะ
อ๋อนั่งอยู่นั่นแหละ
ฟังหน่อยครับพี่เห็นช่วงไหนแล้วเป็น ยังไง
เนี่ยช่วงนี้แหละเพราะว่านั่งกินข้าวโพดคั่วอยู่ไง อันนี้ก็ ลมมันก็ไม่ได้พัดแรงไงก็เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนเขาโบกอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี้เราก็มองไปก็เห็นก็เลยอุทธรณ์ออกว่าอู้มีของดีว่างั้น
อ๋อ
ก็เลยลุกไปก็บอกป้าป้ายายว่าเนี่ยมาดูมาดูช่อมะม่วงออกอะไรเป็นแบบนี้เหมือนหงอนไก่ แค่นั้นแหละ
อืม แต่เรา
แล้วเขาก็ลงไป ดูเสี่ยพงเขาก็ไปดูกันแล้วก็ถ่ายรูปลงแค่นั้นแหละ
อ๋อ อ๋อแล้วเราเคยเห็นไหมครับ
อ่า ฮะ
เอ็มช่อมะม่วงที่เป็นแบบนี้เราเคยเห็นไห่ม
ไม เคยเห็นไงไม่เคยเห็นไง
ไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็ต้นตองต้นอ่ะมีก็มีต้นเดียวก็สังเกตดูนะไม่มี
แล้วก่อน
ก็ถามเขาว่าเอ๊ะช่อม่วงไม่ออกเป็นช่อหงอนไก่ว่างั้น
อ๋อ
มันแปลกๆก็เลยว่าอย่างนี้แค่นั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ แล้วก่อนหน้านี้เคยฝันอะไรไหม่
ไม ฝันอะไร
ไม่ฝันไม่อะไรเลย
ไม่ฝันนะ
แล้วเห็นว่ามีจุดธูป
จุดธูปก็คือว่าบอกไงบอกว่า
อ๋อ
เหมือนเราอุทธรณ์อะไรออกไปว่าจะให้อะไรเขาเงี้ยให้เหล้าให้อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อมาก็มาเลี้ยงไง แล้วเมื่อเช้าจุดธูป9
อ๋อ
ดอก
ครับ
แล้วมันโดดอกนึง
ครับ
ไหม้มาครึ่งนึงอ่ะแล้วมันโดไว้เงี้ยแล้วนอกจากนั้นไหม้หมด
อ๋อ อ๋อ
แล้วเป็นวงกลมอ่ะพอจะไหม้หมดอ่ะเป็นวงกลม
อ๋อแต่ก็ไม่
แค่นั้นแหละ ตอนนี้ก็เลยบอกว่ามาดูนี่เขาให้หวยเขาให้เป็นศูนย์ว่าไง
อ๋อให้เป็นสวน
แล้วบอกว่าเดี๋ยวงวดหน้าเล่น01ว่างี้
อ๋อ
<laughs> แค่นั้นแหละ
ครับ